ยาเสพติดนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ร้ายแรงที่สุด ผมเองก็ต่อต้านมาตลอดตั้งแต่สมัยเป็นกำนันแล้วนะก็ไปจับเองเองตลอดครับ ผมเป็นห่วงมากปัญหายาเสพติด เป็นห่วงเยาวชนของชาติครับ มันทำร้ายตัวเองทำร้ายครอบครัวและทำร้ายสังคม ผมอยากให้โรงเรียนแสงธรรมนี้เป็นตัวอย่างครับ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีว่าโรงเรียนนี้ไม่มียาเสพติดครับ และก็วันนี้ก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างของสังคมว่าผมจะเลิกบุหรี่หยุดบุหรี่สามเดือน เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเด็กนักเรียน เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมครับ
ร่วมแก้ปัญหายาเสพติด เพื่อสังคมและประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน
ขั้นตอนแรกก็คือจะบอกโทษให้กับเขารับรู้ก่อน แล้วก็จะพยายามตักเตือนเขาไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ฟังตามเราเราก็ปล่อยเขาไป ไม่ก็พาไปบำบัด
คืออยากให้เลิกเพราะว่าเราจะได้รักษาการสมรรถภาพร่างกายของตัวเอง เพื่อที่จะเราจะได้รักตัวเองดูแลสุขภาพดีขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าเรายังรักตัวเองไม่เป็นเราจะรักคนอื่นเขาไม่ได้
รู้สึกสนุกมากเลยครับเอ่อพี่ๆวิทยากรทุกคน friendly มาก แล้วก็แนะนำดีมากครับผม ให้ความรู้ได้เข้าใจง่ายครับ
รู้สึกประทับใจพี่ๆที่มาให้คำแนะนำในการเลิกเลิกบุหรี่เลิกเหล้าครับได้รับความรู้มากเลยครับในวันนี้
ได้ความรู้เรื่องเอ่อโทษของยาเสพติด โทษของเหล้าบุหรี่ว่ามันไม่ดียังไงครับ และสามารถนำไปบอกต่อในหมู่บ้านของเราได้ครับ
จะบอกโทษเกี่ยวกับให้กับเขาแล้วก็จะให้เขาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ
นำไปแนะนำคนที่กำลังติดบุหรี่อยู่ ติดเหล้าอยู่ ไปช่วยให้เขาได้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ครับ